เรามาดูมอเตอร์ไซค์ฟีโน่ 115i คันเร่งค้างครับ ไม่รู้แหละผมซื้อสายคันเร่งมาก่อนละเพราะว่าสายคันเร่งอันเก่านี่ มันนานมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะแก้ยังไงกันก่อน จัดกันตอนกลางคืนเลย ก่อนอื่นผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนดูก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไร ที่สายคันเร่งมันค้าง นะครับสายคันเร่งมันค้าง แต่ผมเอา ล้อหลังยกไว้ขึ้น ถ้าไม่ยกขึ้นคือผมต้องกำ เบรกหน้าช่วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแก้ยังไงก่อน ตอนแรก เราก็ หามาเปลี่ยนเลยของฟีโน่เพราะว่ามันอาจจะนาน สายมันอาจจะนานก็ได้ ก่อนอื่นเราจะถอดตัวนี้ก่อนครับ มืดหน่อยเพราะว่า งานผมมันเร่ง เราจะไข ชุดเนี้ยออก มีน็อต2ตัวครับ แล้วเราจะดูก่อน ถ้าแก้ตัวนี้ไม่ได้ เราก็ถอดกาบเลย ถ้าเราแก้ตัวนี้ ได้สายคันเร่งก็เอาไว้ใส่ อีกคันนึงก็ได้ หรือไว้เป็นอะไร ก็จะดูตัวนี้ก่อนครับว่ามันหมุนคล่องหรือเปล่าเนี่ย มันก็ยังคล่องอยู่นะ งานนี้ แก้ตรงนี้ไม่หายแล้วครับ สงสัยเราต้องถอดกาบ ไล่ไปดูตรง คาบู เลเตอร์มันเลย หรือตรงที่มันระบบหัวฉีดแต่ตรงที่มันคันเร่ง เดี๋ยวลองถอดกาบดูเลยครับ เราก็จะถอดกาบดูเลยครับ จำนวนไว้ดี มันไปไง ชุด เบอร์ 10เจอแล้วครับเนี่ยแล้วก็ถอด ชุดนี้แล้วเราก็จะไล่หา สายมันว่าเราก็เจอสายคันเร่งมันแล้วครับ นี่ตรงนี้ เราก็ ถอดสายมันดูเลย มันมาอย่างไงของมัน เดี๋ยวต้องเข้าเนี่ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวหลง ตัวนี้เขาจะถอดยังไงตัวนี้เดี๋ยวเราดูก่อน เขาให้อะไรมามั่ง นี่ไง จะมีตัวนึงมันมาเปิดอยู่ตรงนี้ครับนี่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  นี่เห็นแล้วสาเหตุมัน นี่ เนี่ยนี่นี่นี่ตัวนี้หลุด ตัว ปิดหัว นี่หายค้างแล้ว เดี๋ยว เรามาลองสตาร์ทกันดู ปลั๊กไฟ นะ โอ้ สุดยอดเลย เพื่อนๆได้ดูกันเลย ตัวเนี่ยมันติดกับมันหนุนกับวงล้อเนี่ย เบอร์8เบอร์7นี่ครับเรามาดูกัน สาเหตุที่คันเร่งมันค้าง ที่ ตัวนี้มันขาดเนี่ย ยางตัวเนี้ยมันขาดออกจากกันเนี่ย แล้วมันก็ไปค้ำหนุนตัวเนี่ย หนุนชุดเนี่ย หนุนชุดเนี่ย มันก็เลยค้าง คันเร่งค้าง เนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ มันก็หายครับตัวนี้ แต่เราจะมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนยังไง จะถอดยังไงเพราะรุ่นนี้มัน เขาทำยังไงมาสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน งานนี้สงสัยเราต้องแปลงครับ ไปซื้อที่ร้านมา เขามีแบบน็อตขัน กระเหล็กมาเหมือนกันโค้งเหมือนกัน แต่ชุดเนี่ย เขาไม่มีให้มาจากโรงงานแบบนี้ อันนี้มันของโรงงาน ปกติเขาน่าจะมีแต่ชุดเนี่ยมาให้ ไม่มี เราต้องแปลงแล้วครับเนี่ย แปลงคือ เจียตัดตัวนี้ออก แล้วก็เอาตัวเนี้ย ใส่แทนแล้วขันเบอร์10เบอร์10แทนเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ดีนะครับผมซื้อตัวใหม่มาเลยเนี่ยเราก็จะเจียตัวนี้ออก แล้วก็ใช้คีบล็อก หนีบ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นรูพอดี หักขึ้นหักลงหักขึ้นหักลงเดี๋ยวก็ มันก็จะเป็นรู ตัวนี้เขาบัดกรีทองเหลืองไว้ เนี่ย มันก็จะเป็นรู เดี๋ยวเราไปดูกันตัวนั้น เดี๋ยวเรามาแกะดูว่าความยาวเท่ากันไหม อันนี้ของ จากร้าน เทียบดูก่อน ในหัวกับในท้าย อันนั้นหัว พอๆกัน อาจจะยาวกว่านิดนึง เนี่ย ตัวเนี้ย มันจะเป็นรู เราดูด้วยว่ามันเข้าตรงไหน อันนี้มันมีน็อตเบอร์10มาแล้วเราจะใส่ยังไง แค่ตัวเนี้ยมันขาด แล้วมันไปค้าง แล้วตัวนี้ผมจะใส่ยังไงเนี่ย ใส่ได้ ใส่ไปได้แล้วเราจะหาเบอร์10ตัวไหนใส่ มาประกบกัน งงอยู่ ถ้าแปลง เนี่ย อันนี้ใส่ได้เลย ใส่ได้พอดีเลย แต่ถ้าเบอร์10เราอยู่ข้างนอกเนี่ย มันก็จะแจ๋วพอดีเลย แต่คราวนี้เบอร์10เรามันจะออกมายังไง เราก็ ผ่าหัวน็อตครับถึงจะออกนี่ ผ่าออก มันถึงจะออกจากหัวน็อตนี้ได้ แล้วเราก็ เอามาใส่ ตัวนี้ เนี่ย แต่คราวนี้เราก็เอาน็อตใส่นี่ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้าครับว่าผมแปลงยังไง เนี่ย ปัญหาที่ว่าคันเร่งมันค้าง อีกวิธีหนึ่ง ตัวดำเนี่ยมันขาด แล้วมันขึ้นไปค้ำบนเนี่ยมันหลุดมาอย่างงี้ เนี่ยครับ หลุดมาแล้วมันค้ำคันเร่งมันเลยค้างสุดเนี่ยปัญหาตัวเนี้ย ถ้าตัวนี้ขาด มีปัญหาทันที เนี่ย ถ้าเราตรวจดูตรงนี้ว่ามันดีดกลับดีไม่ฝืด ไม่มีปัญหา เราแกะกาบมาไล่ดูตรงนี้เลยครับ ถอด ถ้าถอดน็อต2ตัวนี้ไม่ออกก็ถอด ไขควงไอ้น็อตคู่นี้ครับมันจะมีเป็นน็อตสกรูสั้น มันจะสั้นขนาดนี้ ถอดออก2ตัว เราไปซื้อที่ร้านมันไม่มีชุดนี้มา ชุดนี้มันติดรถมา ที่ร้านถ้าซื้อที่ร้านก็จะให้แค่ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็ต้องแปลงครับน็อตเบอร์ 10เนี่ยเราต้องผ่าหัว ไม่งั้นเราจะเอาเข้ารูนี้ไม่ได้ แล้วก็จะเอา ตัวนี้ออกไม่ได้ ต้องผ่าหัวออกนี่ แล้วเราก็จะมาเข้าประกอบ เหมือนเดิมครับ เนี่ย ฟีโน่ 115i คันเร่งค้าง ปัญหาเกิดจาก ลูกยาง หลุดจากเบ้านี่ มันขาดมันสึก แล้วก็มันจะไปค้ำตัวเนี้ย ตัวตรงติดคาบูเนี่ยครับเนี่ย เลยคันเร่งค้าง